แม่ได้ลูกก็ได้คือกันแล้วเดือนสามคือกานัมันใก้ใช่ไมกระโมีคือกันทำว่าพ่อแม่มีลูกไก่เคยชิบวะชามีร้องเนาะทัแม่มีลูกก็งมันก็ได้ร้องชามี้ต้องได้ลายคือกันเลยอันนี้มันบ่มีคือกันแม่ชิปันก็มันบ่มีแม่ชิให้กับโบมีคือกันเนาะแม่กับโบมีกินด้วยกันหันคนอะไรให้เขาหันก็ยังกินน้ำแม่แม่ยังมีอันนี่งเหมอนำแม่จันนากะที่้านเลย เขาเขาเจ้ากับเห็ดนะหายเห็นน้าน้าเจ้าบอกเขานองแดงเ,เห็ดคือการเห็ดน้ำกันเะยขคุดเอาบอกบ้านะ สบายดีสบายดีน้องพ่อแม่พี่น้องเอเชีเบิร์ตสุขุสุขชนพี่น้องเไงเนาะทางฝั่งลาวแล้วกับฝั่งไทยพี่น้องเไงเนาะแม่แม่เอเชียู่างต่างประเทศโอ้ลมพี่น้องเไยเนาะลมมาดิเนาเลี้ยวบังลมกกันลมก็เขับมาเบิ่งมาชมคลิปช่องยูทูบของวิ่งสายใจกันดอยเพียงเนาะเมื่อวานนี้พอได้ขึ้นมาทางนี้พี่น้องเไย มาทางบ้านทางเฮือนของเบาแตงในกระน้องแดงพี่น้องเไยเนาะที่ว่าเป็นกําลังสร้างบ้านสร้างเฮือนอยู่มาถ่ายให้พ่อเมยพี่น้องเอฟซีในเบิงในสมนุนกันถึอถือกวนผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขอภัยนำเมยเมยเอฟซีในลายพี่น้องเไยเนาะเอเวียนเข้ามา,อาสองมือสามมือแล้วแหละอันเพิ่นเห็ดเนนพื่อนนี่ก็ได้พี่น้องเไยเนาะ น,นี่ยก็เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ช่างมีช่องคนชามคนเนาะพี่น้องเป็นอะไรก็เอาสิเข้าไปอ้ำเลดให้ผมมีพี่น้องเบิ่งอีกเท่านึงวันนี้ก็ไปน้ำขาววจิตเนาะลงไปหาทั้งั้นน้องเตยอยู่ห้องหมอพุ่นพี่น้องเองเนาะห้องหมอแข็งผมไปหาน้องเตยอยู่ห้องหมอแข็งเนี่ยกับขึ้นมาหาทั้งเมย์นอย ทางเหยน้อยอันอยู่ทางแกเกาะพิกมาวานนาี่ได้ก็ค่ํเมาซึพี่น้องเนาะบนไปบนมาอ่าแ้ก็เลยบ่ได้มาทางนี้สักมื้อนี้ก็แวะเวียนเข้ามาายให้พ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆท่านผู้เพิ่นอ่ามักเบิ่งเนาะผู้เพิ่น,นอ่าถ้าเบิง่งถา้าชมในคลิปอ่าในช่อง YouTube งข,อของ,องเฮาอ่อออาหรือว่าครอบครัวของน้องแดงาแตงพี่น้องเ้เนาะมาเบิ่งมาชมนํากัน จังไดก็ถาว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำหน่ายพี่น้องเไยเนาะไปเวียนมาทางนี้นะไปเบิง่งไปชมนํากันเลยคพี่น้องเไยเนาะทางเมียนหาเพิ่นกําลังมาทางเมียนหาของล,ล้งแ,งแงงดงเบิ่งไปชมนํากันเนาะเนาะพี่น้องทางแดงก็อยู่ชวน

มาคู่มือบ่เดียนบันไดมาข้อมือบาน Good man Good man. บานี่บ oh, ัได mm. ้มาบ่อ๋อมื้อนี้ไรมามาเยี่ยมมายามเบิ่งอีกอืมบ่นไดขึ้นมาบอกเมื่ร่มบ่บ่ยังบ่ฮู้คือกันเฮ็ดหยังอพิ่นว่าสิเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งซานอ๋อว่าอย่างเมื่อเฮือนเจ้าอืมอยู่ไกลเด้อบ่บ่ได้ไก่เดียวบ่อ๋อเออเอ ขาเ,าเม,มือตว่าด้บาใจาสิมือบ่มื่อนีมงาก็เมอ่าแถบเมื่อวานนี่เรามาบวา่วบบันคอยกระบเพื่อนวันนี้ก็ไม่ได้มาบา่ใช่เออได้งั้นสีขึ้นไม,ม้ยี่รอกจับเมื่อนี่ที่ว่าไปบุญธาตบ่เนะาะ <laughs> มือเด้อเขาออกมาว่าสิทาเงือเราเพาจ้าอ๋ออยู่มืองใดเหือนเจ้าเขาคือเข้าไปเดือยอยู่ในหมู่บ้านอยู่เบื้องเบื้องปายพีบอ่เอออือืมอเห็ดอ่าสองสามมือนี่แหละเห็ดอันนี้กันเนาะ เมื่อวานนี่โตออกไปสามเช้านี่เนาะเจ้าอยู่ชายฉะเจ้าไปยังฉะเมื่อวานอยู่เพื่อนเธอแน่ไปสายยุ้ยกัคิดว่าเรามาเมื่อวานในบ่ได้เข้าเบิ่งคลิปเบิ่งยังเราเลย วมาวข้าวมาีไผเข้ามาเมื่อวานนี่เนาะมนุ่จะรนีม่อานุนโอ้ซีเมนมานุงผู้เดียวเน๊ะนัเมนมานุงสุขวัญบุรมามื่อวานช่างมีจะาอนงช่างมีจะก้นช่างเห็ดสามคนเขานีบ่บ่ โอพูนันเราก็มาบ่งกุกันแต่เรายากมันนานนาเกอ๋อบนี้นะมีแต่สามคนเพิะนี้สามคนอืมทำตัวไรบระถอเราก็ออกมาเบ่งอืมเราเขคนเดียวนะเห็ดนาแตงเนอยางเวียงเนาะลยางเบียงอืมอ พคนมาอย่างเมื stumbled, bed, ่อเบิ่งเมื่อเห็นเฮือนเจ้าเมื่อเบึงก็เมื่อเบิ่งเฮือนเสาชนี้คือการชนี้มันขาดมาแล้วทางลุงบอกทุงย่างคือกันเจ้าะกันเนาะทุงย่างคือกันจนหากยามนี้ยังได้กินข่าวแบบจิงหน่อยก็เมื่อหาเลกหาคู่กินเดือนดูเดือนมีคือกันเดือนมันยังหักเลยก็ แม่ได้ลูกก็ได้คือกันแล้วเดือนสาคืกันนรัืมคือกทำมาพอแม่มีลูกกคือิบวชามีร้อกเนาะแม่มีลูกก็ได้ร็อกชามี้ต้องได้ลายคือกันเลยอืนมันบ่มีคือกันแม่ีิปันกันบ่มี่แม่ิกับบมีคือกันเนาะแม่ก็บ่มีกินยกันให้เทหกยังกนนแม่แม่ยังมีหันนี่เหมแม่จะมากะที่บ้านเ เขาเขาเจ้าก็เห็ดหายเห็ดน้ำเจ้าบอกเขานองแดงเห็ดคือกันเห็ดน้ำกันคุดเอาบอกบอรน้จางลดไทยเขาลดไทยจางลดไทยมันยามดำเลยค่ะเอากรจังหายเขาไทยหทยเราก็ได้โอ้บัตรหาสีดำเลยเมนจ้าง จ้างขอกขอนำเงินนนองวางซ้้ำเสียว,ว่าจางก,ก็แม<อ>่นเว,วบริจางก,ก็แม่นเงินดำเดี๋ยวนี้เงินแสนสาเงินสิบพันเดี๋ยวนี้ค่ะเนนเนนขอนำเงินำนำนองแสนหนึง่งสองแสนเวลาฮามีเงินค่ะเวลาบกบัีย็ยูเลยน<อ>ีคือการถไทยถไทมันตายรดไทยแต่ปูแตย่<อ>ตายางมมันเพแล้ว เพื <c oughs> <c oughs> ่อเจา้าใช้หาเงินแปงลงลบตัวหนังเขามันก็พอแหงที่นั่นเงินมาไ,มได้ซ่อหมเรือไทยในตลาดเรื่อืือง อาเอ็มนียไม่เตมเลยน้องอนะมงเ,เงจ้าให้เต็ม่เต็มได้ขึ้นไปบ่งน้องไะมาโรงเรียนบอกเออขี่ขันบาได้ได้โรงเรียน เป็นนะตะกีมเอาเลยปันะตะกี้หันแต่ปูตะยาหันอันนี้มันเป็นเดิน,เป,น 6, ปเป็นปลาหกเป็นปลาหกแล้วหกเ้าทางสองปุเนี่ยหนี่งทางปุ 2, ง่บีปุ่บีแล้วมันเป็นเดินโอ้หกใดรเข้ามาหันน่ะมันหกตะเกาเขาในี่ยนี้แบบนี้เลยก็ได้หาลูกออกมาอยู่นี้อ๋ออืมอลูกเจ้ามีจะคุน้นลูกเก่าไหม เข้าเมืองเฮือนม่ยงเข้ามยังสี่ยังสคนทางเบิดทางมวลมีจ้คนหกคนอันสี่ผู้ยู่เจ้าผู้ยังนี่คือผู้นี้นำบอกยังเดียวนี้หันสคนเดียวนี้หัท่านอาผัวบอกท่านอาลูกเมียบอกังหันกู้ยบัน่อืมันหนึงหันกัไปูม่ผูั่งันยัมีพ่อวหนัก็มีบอกี โอ้อ oh. mm ือใสทางใส่ทางมัน hmm. ม mm ีลยวัน hmm. ด mm ูน hmm. ม mm ันบอกคลีบ hmm. ลิกุ่มกันอออืออใสทางใส่ทางมันไปหาซื้อเขาหาเงินเองเขาเตงเองอือยาเงินาเตงเองอยากรดูปรเมียกันเนาะ ช่เจ้าคดองทางนี้มันโมเพงเดี๋ยวนี้มันไ้ว่าเพงเด้อนคราดองหาสิบล้านหกล้านคอกันใชเนาะมีอีกบาทนึงค่ะควายอีกควายทันยังอะไรกระชองตู้ทันงวงควายชีะชีโลอ้เพ่อแม่มีงวงมีควายีเอาไปทอไเขาก็ต้อ g ฮซื้อเองนะเนาะแมมีเนาะ หานัำกันกับเมียบ่หานัำกันกับเงินเออชวนไล่เขาไปหาเงินทางไหนอยู่แถวๆนี้นะดูยังันอ่ะไปทุ่งถิ่ก็ไปดูข่าวมันกไปผูเอาเมียอยู่บ้านมองไทยฮันกะไปเหตุงานอยู่กรุ่งถิ่นไปเอากันอยู่กรุงเทพนก็เข้เมือพุ่งลงอ๋อทุ่กินบัดจินฮอดแม่ได้จังมายามเนาะ Ừ. chào bộ khỏi tay hết ngàn như thay nó Mày ừ. đi ừ. <laughs> đó Rồi rồi. Cảm ơn. Và này cả ดยมาอยู่วันเออมาตันแดงมันเดชเบิงแม่แม่แม่วเตงว่าเตงไปใช้สามือนนี่คือบุหินแบบแบบกรตัดเสาบ้างกระตัดเสาเฮือนอันโอ้เฮือนชะพนวิราเห็นบ่เอ้าว่าไปเมื่อวานในโมเมนบ่วานนี่ก็ไปมันยังโมแล้วบ่เอามือยังหมด วานนี่มั้งไปตักวานนี้เลยเลยพอนม่ไล้เพิ่นสิได้ดังใหม่ก็แมนแมนแมนดังไม้แต่ว่าน้อยน้อยกว่านี้น้อยกว่านี้หรอแมนเพราะว่าบ้านหาอยู่น้ำกันกับมันกับไอ้คกับไอ้คำว่านั่นบัดอยู่นวมกันบัดอยากกินคั้วไอกินยังเน่ยทั้งพลักพยัยเพิ่นว่าบบียงไอ้ขา้าชัดตัดชีวิตเพิ่เนเลยสิอ่า เผ็ดเฮือนนลใช่ไหมพอเริ่มจะน่อยมันป้าจะน่อยเขาเอาคือมันมีของเขาเนี่ยนั่นเพื่อนต่างเพื่อนไทยเผื่อนมันเผื่อเงนไอหั่นกระเทียพี่เม่นอันนี้เจ้าที่เห็ดอะไรเจ้าก็เเ็ดเออจะไดยบัานนี้แหละบัานนี้ผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนาบบอยากให้ขาเนาะบัานนี้เงินชื่อคั้วีกับมันกระเพ้งช้ำกันครับเจ็ดเทือนนะนะขั้วตัวหนึ่งกับสามชิมื่นคือกันแน่นเนาะช่องจำหมื่นบนแน่นเนาะเผ็ดเทือนไม่กลัว เฮ็ดอันนี้กัวซื้อคําซื้อซิ้นให้กินนี่บ่แล้วบ่อ๋อบ่แล้วทางนบ่บ่ใหญ่กะน้อยกะตามคั่นไรมันเป็นตัวควายอือว่าแต่ใหญ่ขอให้มันเป็นควายตัวมีชีวิตตัวน้อยก็ได้เออตัวใหญ่มันหออกามันมีชีวิตตัวมันก็ออดต้องต้องได้เอาตัวเป็นๆตัวเป็นๆเออซนมันนี่บ่ได้บ่ได้เออ มันก <is> <function als> ็ยาเงี้ยเงีะยก็ยาเป็นตคอยเอาบอกว่ามันหากออกกตัมอะอมันเป็นตัควายเขาเอีงวานงงเงน้อยๆในจักมือจักมือน้อจับคือกันเอาะจับพันแล้วพอว่าคำว่าิออาเงี้ยเ้าดีกมันกบคืออีกแล้วเนาะอไรบคือเอพอมันเลวอีกเพราะมันอันยางน้าเลนนะาควายชาเจ้ายางนาเลนนี่กรอวอนี้ชัดควายเฮานี่ ได้หมดให้เข้ามานงตอะเข้ามาไม่แน่เนาะนี่ก็ถืว่าโอเคเลยนะนี่หอหางใหญ่เลเปิบ้านอันนี้ถ้าว่าลูกควายมันหาก็ออกไดสิบกว่าหมื่นก็ถอว่าึงก็จะมีคนขายบนนหน่อยแบบนั้นกะมันน่และควายเป็นที่บอกตูนมากอืมว่ามีก็ไปซืือเอาในอัตราชัยตลาดนานะฮะเลยนจริงอเรามีมด ของเราซื้อ<ร>ลูกตามแม่ให้หนิลูกติดแม่นั่นอ๋อเรียลูกกับไข่อ๋อ,อแบบนั้นเนาะเลี้ยงลูกไว้เอ็นแบบคืนมาชวนมาซื้อง่าอันนั้นมาเลี้ยงกันเนาะองอนน้อยๆงอนน้อยๆเขาเอาเมอันไปแต่เราซื้อมาเลี้ยงลูกมันอืม ก็พูดเล่เน้อใอนนี้ไร่ผมไได้ใจยังูดว่าเจ้าประคบแพบอกบโอ้เขาไปมื่นานกับบพเพื่อนพอจะลูกหน่อยแล้วใส่เมื่อเมื่อน้นเป็นมือดองเด้เราเราไปดองใช่ไหรโดยงานดองช่วงนี้มันเดือนนี้มันเดือนสองเนาะพระเจ้าเริ่มที้ แหววจักมึงเทาเห็ดคู่มึงจักมึงไรมี่แล้ว้ามันหมดมันแล้วไปเลยดึงัไเนเออได้สองมือได้สามือมือที่สามเนมือน้มืที่สเ็ดตัวนี้เทพิ่งอวันตานีตังทั้งนีอวันนี้ตกลงส้างผู้นั้นน่เพิ่นติด เห็ดนาแซงเนี่ยก็ยังเดือดแต่ชุมทถาะนี่สามคนนี้ทำตัวไรมันนั่นเฮาบวเข่าใจแต่เฮาจังไปทมเพิ่นเออเผื่อเราย่างเวียกนะแต่ว่าสร้างตัวเฮือนสะพอนวิได้น่ะเป็นสร้างอันที่คนเก่าที่จะมาเห็ดตัวมือทำบิดหันสร้างตัวนั้นแล้ไวแล้วเราเห็ดเงอนหนอน จักเดิมเนี่ยมือนาว่ากันคุยกันอยู่บอกเราเ่าอยู่มือนาเดิมนะมันนี่นะคำเพิ่นม้าด้คำมานั่นนะเจ้าสิพาเพิ่นเมืองเมืองเฮือนเจ้า บัดนนี้มีเขาเจ้าออกเอาเฮือนออกซานอเบิดอมีผู้เดียงมีผู้อยู่เบื่งอยู่เดียงเจ้าอยู่บ่อีลูกผู้หญิงกับบ้านีบเมื่อเฮือนผัวละเมื่เืนผัวจนไดวนอส่วนไล่เขาเจ้าเอาผู้หญิงบ่เดียงคือผู้ชายเดียงคันแ่ีผู้ชายเน

พี่น้องเง man, ไงเนาะก็ Desktop, ม,มาเวียนมาทั้งนี้สบายดีเด้อน้องแดงมันบ่นลำหลังจังโอ้ใกลควดได้ควดมาจังมือได้ไหมควัดวานนี้ค <okay>. วดมาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ทางหมอแตงเพิ่นไปตัดเช่าฮะตัดเช่าันบ่ครบแล้วแล้วไปใช้ฉมือนจไปใช้หาหอยโบไปใช้ไปติดฮะไปใช้กกระกัน เอาช่างว่าแท้พวเมียกันคือสีโป <laughs> ่งไปไปบริบบไปแต่เศร้าพูนบอกอืมอืมแต่เศร้าพูนพี่น้องเลยเนาะทางโรงกับโป่งว่ผพวไปใช้ทางสร้างเพื่อนกับมาแต่เศร้าพูนบอก ตรงที่บอกมีแทะแนวขี่รถไทยเพิ่นเขาเจ้าบริสไปคือวิญญางไปรถเราขี่รถไทยเขาเจ้าไปบริวญญา,างไปยิางไปคำว่าเราไปตัดเขาพวกจักพวกยังพวกอุปกรณ์ผ้ามีดไปญญาณเลยจ้ะยังเห็นบอกคำบ่าเมื่อวานนี่เรามาออวันสามโมงเสาจากต้นเพิ่อนบอลหกต้น